ประเพณีแห่ข้าวพันก้อนเล่าโดนเณรทองก้อน เป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นและไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ1ความเป็นมา ภูมิหลังและความเชื่อ ประเพณีแห่ข้าวพันก่อนของตำบลบึนอำเภอยางชุมน้อยสันนิษฐานว่าเป็นชนชาวลาวที่อพยพลงมาแยกย้ายตั้งถิ่นฐานตามสภาพภูมิประเทศและแหล่งทำมาหากินที่อุดมสมบูรณ์พรานล่าสัตว์ได้มาพบพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อโตในปัจจุบันที่ขึ้นอยู่บนจอมปลวกที่มีหนามหนาขึ้นเต็มไปหมด จึงได้พากันถางป่าหนามออกจากองค์หลวงพ่อโต จากนั้นจึงได้รื้อวัดเก่าบริเวณโนนสวนหนามมาตั้งวัดขึ้นใหม่ตั้งชื่อว่าวัดจอมพระจนถึงปัจจุบันหลวงพ่อโตวัดจอมพระเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ปางมารวิชัยสันนิษฐานว่ามีอายุไม่น้อยกว่า 600 ปีสร้างขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 1800 พุทธศักราช 1900 เป็นพระพุทธรูปที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกทุกคนที่มาตั้งถิ่นฐานในเขตพื้นที่ใกล้เคียงได้ทราบข่าวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เมื่อทุกคนได้รับความเดือดร้อนหรือเจ็บป่วยต่างมาขอพรจากท่านเพื่อปัดเป่าเหตุร้ายต่างๆที่มีแก่ตนและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข จึงได้ถือเอาวันเพ็ญวันวิสาขบูชาของทุกปีเป็นประเพณีแห่ข้าวพันก้อนถวายสักการบูชาและบายศรีสู่ขวัญหลวงพ่อโตซึ่งได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษได้มาตั้งถิ่นฐานณบริเวณแห่งนี้จนถึงปัจจุบันเพื่อขอน้ำฟ้าน้ำฝนให้ทำไร่ทำนาทำสวนอุดมสมบูรณ์และขอพรให้อยู่ดีมีสุขและขอพรจากท่านในการอธิษฐานของแต่ละคนที่ประสงค์ประเพณีแห่ข้าวพันก้อนนี้เป็นประเพณีทำบุญอย่างหนึ่งที่ผู้มาร่วมงานเชื่อว่าในรอบ1 ปีจะต้องทำข้าวปลาอาหารมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าได้ฟังเทศน์ซึ่งมีจำนวนคาถา 1000 คาถาพร้อมทั้งนำข้า ว่ามาร่วมบูชาแล้วส่วนหนึ่งก็จะถูกนำไปกลับเก็บไว้บูชาที่บ้านและทางวัดก็จะนำข้าวอีกส่วนหนึ่งมาทำขนมเพื่อให้ผู้มาร่วมงานรับประทานซึ่งเชื่อว่าการทำบุญนี้จะส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในการประกอบอาชีพมีโชคลาภและอธิษฐานขอพรในชาติหน้าด้วยการสืบทอดประเพณีการสืบทอดประเพณีแห่ข้าวพันก้อนนี้ได้ปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันโดยผู้เข้าร่วมพิธีส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุวัดบ้านจอมพระเป็นวัดที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นในสมัยอพยพมาตั้งถิ่นฐานณโนนสวนหนวดมีหลักฐานให้พิสูจน์คือเมื่ออยู่กันต่อมาพรานล่าสัตว์ได้มาก บอพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลวงพ่อโตปัจจุบันที่ขึ้นอยู่บนจอมปลวกที่มีป่าทึบจึงได้รื้อวัดเก่าบริเวณโนนสวนหนวดมาตั้งวัดใหม่ขึ้นตั้งชื่อวัดว่าวัดจอมพระโดยมีหลวงพ่ออโตประดิษฐานอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดจอมพรเป็นพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งที่พุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือเมื่อถึงวันวิสาขบูชาของทุกปีชาวบ้านได้จัดเครื่องสักการะบูชาข้าวพันก้อนพร้อมเครื่องบายศรีและจัดทำบั้งไฟมาถวายเพื่อเป็นการขอฟ้าฝนเป็นประจำทุกปีสำหรับข้าวพันก้อนที่เราได้มาสักการบูชาหลวงพ่อโตนั้นตามคำบอกเล่าของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาคือญาติพี่น้องที่เคารพนับถือหลวงพ่อโตจะพร้อมใจกันนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาปั้นเป็นก้อนๆนำไม้เสียบทำเหมือนดอกไม้บูชาเพื่อนำมาปักพานพุ่มที่เตรียมไว้โดยพี่น้องทุกครัวเรือนจะนำข้าวเหนียวที่ปั้นเป็นก้อนๆนำไม้เสียบทำเหมือนดอกไม้บูชาเพื่อนำมาปักพานพุ่มที่เตรียมไว้โดยพี่น้องทุกครัวเรือนจะนำข้าวเหนียวที่ปั้นเป็นก้อนๆมาอธิษฐานและจ้ำบริเวณหัวร่างกายเพื่อให้โรคภัยไข้เจ็บได้หายออกจากตัวและต่างคนต่างทำกันมาเป็นจำนวนมากเป็นร้อยเป็นพัน จึงได้ตั้งชื่อตามความเชื่อในพื้นที่แห่งนี้ว่า ข้าวพันก้อน เมื่อสักการบูชาหลวงพ่อโตเสร็จแล้วก็แบ่งข้าวพันก้อนนำติดตัวไปบ้าน เพื่อนำไปบูชายุ้งข้าวบ้านรวมทั้งแท่นบูชาบนบ้าน เพื่อให้เกิดความสุขความเจริญ2อัตลักษณ์ที่โดดเด่นประเพณีการแห่ข้าวพันก้อนชาวบ้านจอมพระจะจัดในวันวิสาขบูชาวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งเป็นงานมหากุศลให้รำลึกถึงการบำเพ็ญบุญคือความดีที่ยิ่งยวดอันมีการสละความเห็นแก่ตัวเพื่อผลคือประโยชน์สุขอันไพศาลของมวลชนมนุษยชาติเป็นสำคัญ ดังนั้นบรรพชนชาวบ้านจอมพระแต่โบราณจึงถือเป็นเทศกาลที่ชาวบ้านทั้งหลายพึงสนใจร่วมกระทำบำเพ็ญและได้อนุรักษ์สืบทอดเป็นวัฒนธรรมสืบมาจนถึงอนุชนรุ่นหลังที่ควรเห็นคุณค่าและอนุรักษ์เป็นวัฒนธรรมสืบไปอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของประเพณีแห่ข้าวพันก้อนบ้านจอมพระตำรงบึนคือการนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาปั้นเป็นก้อนๆนำไม้เสียบทำเหมือนดอกไม้บูชาปักในพานพุ่มที่เตรียมไว้ทำให้มากล้นพ้นก้อนจึงจะหยุดทำแล้วหาบแห่รอบศาลาแห่เสร็จก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งข้าวที่ผ่านพิธีกรรมทางศาสนาชาวบ้านจะเก็บไปไว้ที่ ยุ้งข้าวของแต่ละครอบครัวด้วยความเชื่อว่าข้าวน้ำในปีนั้นจะได้อุดมสมบูรณ์มีน้ำเต็มนามีข้าวเต็มยุ้งข้าววัตถุประสงค์ของการแห่ข้าวพันก้อนหนึ่งเพื่อเป็นการบูชาธรรมถือว่าเป็นการบูชาอันสำคัญยิ่งเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธศาสนาเกิดความเป็นมงคลสำหรับผู้มาร่วมงานที่จะบันดาลให้พบความสุขความสำเร็จและประกอบอาชีพเจริญรุ่งเรืองเพื่อเป็นการพบปะกันของชาวบ้านในงานบุญของหมู่บ้านสอ เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีของคนระหว่างหมู่บ้านและละแวกเดียวกันความสำคัญและคุณค่าทางสังคมและทางจิตใจที่มีในวิถีการดำเนินชีวิตของชุมชนนั้นๆในวันเพ็ญเดือน 6 วันวิสาขบูชาของทุกปีประชาตินอจะพร้อมใจกันนำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วมาปั้นเป็นก้อนๆนำไม้เสียบทำเหมือนดอกไม้บูชาปักพานพุ่มที่เตรียมไว้ถวายสักการะบูชาและบายศรีสู่ขวัญหลวงพ่อโตเพื่อขอน้ำฟ้าน้ำฝนให้ทำไร่ทำนาทำสวนอุดมสมบูรณ์และขอพรให้อยู่ดีมีสุขเสร็จแล้วก็แบ่งข้าวพันก้อนนำติดตัวไปบ้านเพื่อนำไปบูชายุ้งข้าวบ้านรวมทั้งแท่นบูชาบนบ้านเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญและเชื่อกันว่าข้าวน้ำในปีนั้นจะได้อุดมสมบูรณ์มีน้ำเต็มนามีข้าวเต็มยุ้งข้าวอาตมาเณรทองก้อนเนนเอไอสวนสันติโพธิญาณ